การทานของหวานเยอะๆนะคะ สามารถทำให้เกิดริ้วรอยแล้วก็หน้าแก่ก่อนวัยได้จริงค่ะ สาเหตุก็มาจากตัวน้ำตาลนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเพียวๆที่ผสมอยู่ในของหวาน หรือว่าเป็นน้ำตาลที่มาจากการย่อยของพวกแป้งขัดขาว ที่มาจากกลุ่มพาสต้าหรือว่ากลุ่มเบเกอรี่ที่เราชอบทานกันนะคะ น้ำตาลเหล่านี้เวลาที่เราทานเข้าไปอะค่ะ ไม่ว่าจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ในรูปของน้ำตาลกลูโคสหรือว่าฟรุกโตสเนี่ยเวลาที่เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเป็นปริมาณมากๆนะคะ คือมากเกินกว่าที่ร่างกายเนี่ยจะนำไปใช้พลังงานได้หมด น้ำตาลเหล่านี้ค่ะก็จะไปทำปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาไกลเคชันกับพวกโครงสร้างโปรตีน ไขมัน โครงสร้าง DNA ต่างๆในร่างกาย แล้วก็เกิดเป็นสารที่ชื่อว่า Advanced Glycation End Product หรือว่าสาร AGE นะคะ ซึ่งการเกิดเป็นสาร AGE เนี่ยจะทำให้ตัวโครงสร้างโปรตีนหรือว่าไขมันนั้นๆเนี่ยเกิดการผิดรูปแล้วก็เสียการทำงานไปนะคะ ซึ่งโครงสร้างโปรตีนตัวสำคัญในร่างกายที่มักจะเกิดปฏิกิริยากับน้ำตาลบ่อยๆเนี่ยก็คือโครงสร้างของคอลลาเจนทั่วร่างกายของเรานั่นเองนะคะ การที่เกิดสาร AGE เนี่ย ในแง่ของผิวพรรณก็จะทำให้โครงสร้างคอลลาเจนทั่วร่างกายโดยเฉพาะโครงสร้างคอลลาเจนบริเวณผิวของเราเนี่ยเกิดการทำลายทำให้เราเกิดปัญหาในเรื่องของริ้วรอย จุดด่างดำ ผิวที่แห้งกร้าน แล้วก็ดูแก่ก่อนวัยตามมาได้ค่ะ ดังนั้นหมอแนะนำว่าหากใครที่ไม่อยากเกิดริ้วรอย หรือว่าหน้าแก่ก่อนวัย ก็ควรจะงดการทานพวกน้ำตาล หรือว่าของหวานๆหรือว่ากลุ่มพวกแป้งขัดขาวนะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้หน้าไม่ดูแก่ก่อนวัยแล้วเนี่ยยังเป็นการป้องกันโรคเรื้อรังอื่นๆที่ตามมา เช่นเบาหวานไขมัน หรือว่าความดันโลหิตสูงอีกด้วยค่ะ